สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีประโยคทองที่พลเอกประยุทธ์พูดกับนักข่าวนะครับคือประโยคที่บอกว่าประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าย้อนแสบบิ๊กตู่ถามสื่อเศรษฐาเป็นใครเก่งตรงไหนลั่นประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบคำถามเรื่องนี้นะครับหลังจากที่สื่อมวลชนได้ซักถามพลเอกประยุทธ์กรณีที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย มีการเปิดตัวเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย พลเอกประยุทธ์ตั้งคำถามกลับอย่างนี้ครับ พลเอกประยุทธ์ถามว่าแล้วเขาเด่นตรงไหนล่ะที่เสนอชื่อเขาเข้ามาเขาเก่งตรงไหนเขาทำอะไรมา เขาทำธุรกิจและประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจนะครับ จำคำพูดผมเอาไว้นะครับคำว่าเศรษฐกิจของประเทศไม่ใช่เศรษฐกิจหรือธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเข้าใจหรือไม่ แต่เป็นของประเทศ ฉะนั้นต้องหาคนที่เหมาะสมและการทำงานก็ต้องมีระบบและก็ขั้นตอนมากมายไปหมด ต้องมีคณะกรรมการมีคนที่เก่งเศรษฐกิจเก่งด้านการเงินเก่งด้านการธนาคารด้านการพาณิชย์ด้านการอุตสาหกรรมและทั้งหมดเนี่ยต้องมาคุยด้วยกัน ไม่ว่าใครจะเก่งด้านใดเมื่อสั่งแล้วไปไม่ได้หรือว่าติดกฎหมายก็ไปไม่ได้อีกอยู่ดี เราก็ต้องแก้ไขตรงนี้แล้วรัฐบาลชุดหน้าจะต้องทำแบบนี้เข้าใจหรือยัง เลิกถามสักทีนะครับถึงหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ย